อ่ะก็ทักทายสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกอีกครั้งหนึ่งก็มาพบเจอกันอีกคลิปสำหรับชุดแนวทางตัวเลขของเรา มีเพื่อนๆสมาชิกบางคน ยังไม่รู้วิธีการทำสำหรับชุดตัวเด่นล่างของเราที่เราเอามาจับเป็นคู่ชุดนะสำหรับสมาชิกเก่าก็คงจะรู้ไปแล้วมาเดี๋ยวผมจะมาทำให้สมาชิกใหม่ได้ดูกันว่าชุดพวกนี้มาแต่ไหน อ่ะก่อนที่จะไปดูแนวทางก็เหมือนเดิมครับขอฝากคำเตือนกันก่อน เป็นแค่เพียงแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่าทุกๆแนวทางเป็นแค่การคำนวณสถิติย้อนหลังความน่าที่จะเป็นเท่านั้นเราเองก็ไม่สามารถการันตีได้ว่าตัวเลขที่เราทำนั้นจะต้องออกทุกงวดเสมอไปก็ขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของเพื่อนๆสมาชิกอีกครั้งหนึ่งว่าจะชอบหรือไม่ชอบหรือไม่ก็เอาไปเปรียบเทียบกับชุดแนวทางของเพื่อนๆที่มี และและอาจารย์ท่านอื่นที่ท่านผู้ชมได้ <coughs> ติดตามมาเอาไปเปรียบเทียบกันเพื่อคัดหาตัวเด่นตัวที่ชอบตัวที่ใช่ ในการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่ที่ดวงของเพื่อนๆสมาชิกอีกครั้งหนึ่ง ก็ <coughs> แล้วแต่ดวงนะครับอันนี้ เราเองก็มีสื่อแค่นำเสนอเท่านั้นมามาดูชุดนี้กันเราจะพามาดูชุดสองกับชุดสามนะแนวทางตัวเลขทำไมถึงได้ชุดนี้มาวิธีการคำนวณมันเป็นแบบไหนสมาชิกใหม่ก็อยากจะรู้อ่ะผมจะย้อนให้ดูก็อยู่ประมาณนี้นะเพื่อนๆก็คือ <coughs> เราจะใช้ <coughs> คอสองนะนี้ <coughs> โทษทีเพื่อน เราจะใช้คอสองสำหรับชุดนี้นะเพื่อนๆก็คือ ชุดแรกนั้นจะได้อยู่ที่สอง สาม สี่ ห้า มาออกอยู่ที่สาม หกนะอันนี้ก็มาเข้าอยู่ที่ ตำแหน่งของเลขสาม ส่วนชุดที่สองนั้นได้ห้า หก เจ็ด แปด มาเข้าอยู่ที่ เลขหกนะอันนี้ ถึงแม้เขาจะมาชนกันก็จริงแต่ว่า ตัวชนไม่มาเห็นไหม เข้ามาที่สาม หก ชุดนี้ไปเลย มามาดูวันนี้ ชุดแรกได้หก เจ็ด แปด เก้าออกที่แปด ห้านะตัวที่เข้าก็คือเลขแปด แล้วก็ชุดที่สองนั้นได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ก็ชนกันอยู่ที่เจ็ด แปด เก้าตัวที่มาก็คือเลขแปด มาดูงวดต่อไปออกที่ศูนย์ หกนะ ศูนย์ หกมาชนกันอยู่ที่ห้า หก เจ็ด ห้า หก เจ็ด ตัวที่มาก็คือเลขหก ชุดนี้ เห็นไหมเออมาตัวชนเพราะว่าเขาชนถึงสามตัวถ้าเกิดชนตัวเดียวงี้ก็วันๆหน่อย มาดูวันนี้ชนกัน ถึงสามตัวอีกแล้วมาที่แปด เจ็ดดังนั้นแล้วชุดนี้มาสองตัวเลย มาที่แปด เจ็ด เจ็ด แปด เเจ็ด แปด มาดูงวดครั้งล่าสุดของเรา มาออกอยู่ที่สองศูนย์ งวดนี้ไม่ชนกันจับคู่ชุดก็จะได้ ชุด ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ อ่ะมาดูวิธีการคำนวณกันทีนี้ ว่าชุดสองชุดสามได้มาแบบไหนก็คือชุดแรกเราจะใช้ หลักหน่วยล่างนี่แหละง่ายๆก็เดินแต้มไปศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ ชุดนี้ ก็คือเราจะใช้หลักหน่วยล่างเหมือนเดิมแล้วก็หลักสิบคอสอง สองครั้งแล้วก็บวกด้วยเก้าคงที่เท่ากับ ศูนย์ก็ตัดทิ้งไปก็คือสามบวกสามเป็นหก หกบวกเก้า หกบวกเก้าก็ได้ทับห้า หก เจ็ด แปด ก็จะเป็นชุดนี้นะเพื่อนๆ ก็คือชุดนี้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สามก็คืออยู่ที่ชุดสองแล้วก็ ห้า หก เจ็ด แปด ห้า หก เจ็ด แปดก็คือชุดนี้ชุดสาม มาชุดสี่เรายังไม่ได้ลงนี่เรามาดูกันก็คือชุดนี้ก็สถิติก็ถือว่าเดินมายาว ยาวพอสมควรนะสำหรับชุดนี้มามาดูงวดนี้กันว่าจะเป็นชุดไหนนั้นเดี๋ยวเราค่อยเอาไปลงกัน ดูว่า จะไปเด่น ตัวไหนกันแน่ ก็คือหลักการคำนวณนะเพื่อนๆหลักการคำนวณก็คือเราจะใช้หน่วยล่างหน่วยล่างในที่นี้ก็คือออกสองศูนย์หน่วยล่างก็คือเลขศูนย์นะ บวกด้วย หลักสิบคอสอง หลักสิบคอสองนั้น หลักสิบคอสองก็มันออกอยู่ที่อันนี้คอหนึ่งอันนี้คอสองนะก็คือเลขสามก็บวกสาม บวก สาม แล้วก็ บวกด้วยเก้าคงที่ ก็จะได้เท่ากับ อันนี้สามบวกสามเป็นหก หกบวกเก้าก็ได้เท่ากับห้า ห้า หก เจ็ด แปด ก็จะได้อยู่ที่ห้า หก เจ็ด แปด เหมือนกับชุดนี้ ห้า หก เจ็ด แปดก็มาชนกันกับชุดนี้แต่การคำนวณคนละอย่างกันนั่นเพื่อนเห็นไหมนี่ นี่ มาชนกันอยู่ที่ห้า หก เจ็ด แปด ห้า หก เจ็ด แปดเหมือนกันอันนี้ก็ เดี๋ยวเขียนลงนี้ไปเลยชุดที่สี่ของเราชุดชุดชุดแรกเรายังไม่ได้ลงนะเดี๋ยวดูชุดนี้ไปก่อนชุดที่เราลงไปก็คือชุดนี้ ชุดสองชุดสามแล้วชุดนี้ทีนี้ ได้ห้า หก เจ็ด แปดนะเมื่อกี้นี้ ห้า หก เจ็ด แปด ก็คือชุดนี้ที่เราลงไปนี่ ถ้าเกิดว่า เด่นเห็นไหมที่เราจับเด่นมา ก็คือ ห้า หก แปด ก็คือหก แปดเราจับมา ห้า หก แปดเห็นไหมที่เป็นตัวเด่นที่ชนกันถ้าเกิดว่าดับเราเอาอยู่นะนะตัดดับออกไป ก็จะได้อยู่ตามนี้ดังนั้นแล้วก็พยายามเกาะไว้เลยนี่ ห้า หก แปดชุดเนี้ยพยายามเกาะเอาไว้ เดี๋ยวเรามาคัดเน้นกันอีกทีหนึ่ง ว่า จะเป็นตัวไหนชุดไหนกันแน่ ก็คือชุดนี้นะที่ชนกันทั้งสามสูตร ไอ้มาดูชุดนี้ของเรา ที่เราให้ สาม หก สาม แปดอะไรเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาดูมาดูกันเลย อันนี้ก็เวลายังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่มาแถมให้อีกชุดหนึ่ง เดี๋ยวผมดูข้อมูลก่อนนะเพื่อนๆไม่รู้ไว้ไหนละเออ ชุดนี้เออแคปหน้าจอไว้ก่อนเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆลืมหลักการคำนวณสติเดินยาวนะเพื่อนชุดนี้ยังไม่หลุดเลยนะเดินยาว แต่ว่ามันก็หวั่นๆกลัวๆอยู่ว่าเดินยาวแบบนี้ค่อนข้างที่จะพลาดก็มีโอกาสสูงนะแต่ว่าข้อดีของเขาก็คือเขาก็ยังมาชนกับชุด สองชุดนี้ของเราอยู่ก็คือห้า หก เจ็ด แปดเนี่ยก็ยังมาชนกันอยู่ก็ถือว่าโอเคเพื่อนๆคือยังไงยังไงซะแล้วมันก็มั่นใจขึ้นมาอีกนิดนึงอยู่แล้วแหละไม่ต้องไปกลัวหรอก <coughs> ชนกันเยอะขนาดนี้ <coughs> มาดูชุดนี้กันทีนี้ นะดูชุดนี้กัน ที่เรา แต่ขอบอกนะชุดนี้งวดที่แล้ว ที่ออกสองศูนย์พลาดไปเราไปเน้นอยู่ที่เลขเก้านะงวดที่ผ่านมาเพราะว่า ชุดพวกนี้มันหลุดไปสถิติก็อย่างที่เคยเห็นเพื่อนๆก็เดินยาวนี่วันๆตรงนี้แหละเราจะมาวันๆตรงนี้ก็คือ ถ้าเกิดเดินยาวๆมาเนี่ยไม่มีสูตรไหนหรอกที่จะเดินยาวตลอดมาจนถึงไอ้งวดปัจจุบันมันก็ต้องมีหลุดกันบ้างแต่ว่าข้อดีของเขาเขาจะหลุดซ้ำหรือเปล่าเท่านั้นเองแต่ผมคิดว่าสูตรนี้เขาเดินถึงขนาดนี้เดินมายาวขนาดนั้นขนาดนี้แล้วผมคิดว่ายังไงยังไงงวดนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะหลุดซ้ำนะสำหรับสูตรนี้ก็คือหลักการคำนวณเราก็คำนวณมาให้แล้วก็คือจะอยู่ตามนี้ มาดูวิธีการคำนวณนะเราจะใช้คอหนึ่งและคอสองนะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆสมาชิกเก่าก็คงจะรู้แล้วแหละ เราจะใช้คอหนึ่งและคอสองคือชุดแรกเราจะบวกกันอยู่ที่ เก้าบวกหนึ่งได้เท่ากับศูนย์บวกสามก็ได้เท่ากับสาม สาม ก็บวกเพิ่มไปอีกห้านั่นเพื่อน สามบวกเพิ่มไปห้าก็เป็นแปดสำหรับชุดแรกนะก็คือเนี่ยอย่างสี่ อย่างสี่ บวกห้าก็เป็นเก้า แปดก็เป็นสาม ศูนย์ก็เป็นห้า แปดเป็นสาม หกเป็นหนึ่ง เจ็ดเป็นสองเห็นไหม หลักการคำนวณมาดูสูตรที่สองกันก็ง่ายๆนะเราใช้คอหนึ่งคือหลักสิบและก็หลักหน่วยอู้มองไม่เห็นเลยนะเพื่อนๆแป๊บนึง กล้องมันมัว ไม่รู้เป็นไรอะ อ่ะขยับมากเกินไปก็ไม่ดีนะกล้องผม ก็คือเราจะใช้หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วยบวกกัน ก็จะเป็น สี่บวกเก้าก็ได้เท่ากับสามก็เดินแต้มไป สาม ทีละสองนะเพิ่มทีละสองนะชุดนี้เดี๋ยวนะผมดูก่อน นี่เห็นไหม ก็จะได้เมื่อกี้มันได้สามใช่ไหม มันได้สามนี่ ก็จะเป็นสาม ห้า เจ็ด เหมือนวันนี้เห็นไหมได้สาม ห้า เจ็ด มาดูนี่ก็จะเป็นสาม ห้า เจ็ดถ้าเกิดเราตัดดับออกมันก็จะเหลือชุดนี้ แล้วก็ผมเอาสูตรเก่าที่เราใช้กันก็คือชุดนี้แหละจะเป็นชุดเด่นสองตัว คือหลักการคำนวณก็เราใช้หลักหมื่น บวกกับหลักพันบวกสามคงที่ก็ห้าบวกเก้าเป็นสี่ สี่บวกสามก็เป็น สี่บวกสามก็เป็นเจ็ดเราก็เดินแต้มไปเจ็ดและก็แปดดังนั้นแล้ว ระหว่างชุดนี้ที่ชนกัน เห็นไหม ที่ชนกันก็คือเลขสาม ผมคิดว่ามาเห็นแน่นอนเลขสาม แล้วก็ไออีกชุดหนึ่งก็ชนกันอยู่ที่เลขแปด นี่ ก็เหลือแปดหรือไม่ ชุดนี้เราจะมาจับจับเป็น ไอ้ตรงนี้ชุดนี้ไม่มีเลขแปดใช่ไหมอันแต่มันมาชนกับชุดนี้ไม่งั้นเราก็มาจับอยู่ที่สามแปดเลย สามแปดก็สวยเพราะว่ามันเป็นเลขตัวแทนสามแปดนี่เผื่อชุดนี้เข้ามาด้วยกันนะเพื่อนดูสถิติย้อนหลัง สถิติย้อนหลังเขาก็เคยมาด้วยกันอยู่นั่นเพื่อนอย่างศูนย์ห้าเห็นไหม มันเป็นเลขตัวแทนศูนย์ห้าเขาก็เคยมาด้วยกันอยู่ แต่ก็ไม่แน่นะมันก็หลายงวดแล้ว มันก็หลายงวดแล้วนะ ยาวมานี่ หลายงวดแล้วไม่แน่เผื่อเขาจะมาตัวแทนอีกสักงวดนะสำหรับชุดนี้ก็เอาไปพิจารณาดูแต่ว่าผมก็จับชุดสามแปดไปให้แล้วนะสามแปด แล้วก็เราไปตัดที่เลขเจ็ดออก แล้วก็ไปมาชนกันอยู่ที่แปดเห็นไหมนี่แปด สามเผื่อเข้ามาด้วยกันเอาง่ายๆก็สามแปดเด่นไปลงลองมาก็เป็นสามหกแล้วก็หกแปดก็จะมีอยู่ตามนี้นะเดี๋ยวมันมีชุดเด่นอีกเดี๋ยวผมจะมานำเสนอให้กับเพื่อนๆอีกทีนึง ไอชุดเด่นล่างของเราทีนี้เราจะมาดูชุดปักหลักของเราดีกว่า เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นชุดปักหลักของเราดีกว่าเพราะว่าชุดปักหลักของเรางวดที่แล้ว มันก็เข้าอยู่นั่นเพื่อนชุดหลักสิบ หลักสิบหลักหน่วยของเราก็เข้าอยู่ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันดีกว่าว่า จะเป็นชุดไหน เพราะว่า ข้อมูลของเราก็ยังทำไม่เสร็จเลยเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเอาส่วนคลิปนี้ก็ใช้เวลาไปมากพอสมควรแล้วสิบกว่านาทีแล้วเดี๋ยวค่อยไปพบเจอกันในคลิปหน้าก็แล้วกันเดี๋ยวผมขอทำข้อมูลก่อนเดี๋ยวจะมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมานำเสนอให้กับเพื่อนๆอีกทีหนึ่งพอลงชุดล่างเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปบนกันทีนี้เพราะว่าบนเราก็ยังเค้นหาตัวเด่นยังไม่ค่อยเท่าไหร่เลยก็เพิ่งได้อยู่แค่นี้เองอ่ะเดี๋ยวยังไงยังไงเราค่อยมาดูกันส่วนคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ